เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมตอนนี้กับช่องDEWARMY 467เช่นเคยครับผม ตอนนี้เรากลับอยู่กันกับในเกมWorld War Hero นะครับผมนะ เนื่องจากไม่ได้เล่นมานานนานมาก ที่สาเหตุที่ผมไม่ได้เล่น เพราะว่าเกมมันไม่ใช่ว่าเกมมันไม่ดีนะ เกมมันก็ดีแต่ที่มันแย่คือแบบ <laughs> อธิบายไม่ถูกครับผม ผมเลยเลิกเล่นไปพักใหญ่เลยอะเลยแบบนึกอยากกลับมาเล่นนะผมมันรหัสเก่า ผมมี MG42 เป็นเสื้อเฟาครับผม แต่ทำไมกราฟิกมันกากๆไงไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวปรับก่อน ตั้งค่ากราฟิก อันนี้การตั้งค่าทั่วไปกราฟิก กำหนดเองต่ำ เอาสูงไป เดี๋ยวนะ <laughs> ปรับผิด เอาสูงไปเลย โอเค อันนี้อะไร การประมวลผลคืออะไรเอารุนแรงไปเลยแล้วกัน <laughs> กูไม่รู้คืออะไร ผลส่วนน้อยค่าเฉลี่ยคุณภาพด้านการขจัดความไม่คมชัด สูง เครื่องกูร้อนแน่ๆ คุณภาพด้านแอนตี้นามแฝงคืออะไร คุณภาพเงาเอาไปเลยรุนแรงกูเน้นสวย คุณภาพพื้นผิวเอาสูง ไอ้เหี้ยเครื่องกูแหลกแน่ๆแล้วคุณภาพผลส่วนน้อย FX โอเค ค่า FPS โอเค เปิดไว้ โอเค เสียงภาษาไทย การควบคุม ปรับแต่ง โอ้โห แล้วผมต้องมาปรับแต่งใหม่หมดเลย เดี๋ยว ขอเวลาปรับแต่งก่อน โอเค ปรับแต่งมาละ มันต้องอย่างนี้สิ ต้องดูแบบสวยๆหน่อย เฮ้ย <laughs> ต้องดูแบบสวยหน่อย ค่อยสมจริงขึ้นมาหน่อยครับผม ไหนมาดูที่มีอะไรบ้าง ปรับแต่ง พันธมิตร จำได้ว่าแพทก่อนเนี่ย คือมันถ้าเกิดเราเล่นสมรภูมิไหนอะมันก็จะเป็นทหารของสมรภูมินั้นเลยครับผมจำได้เลยไอแพทตอนที่ผมเล่นอะอย่างทหารอเมริกันเนี่ยก็เป็นดีๆครับผมทหารโซเวียตก็เป็นฟินแลนด์นะผมเนี่ย มันจะปรับไปตามสมรภูมิครับผม แต่นี่คืออะไรวะ อะไรเนี่ย อินเดีย <laughs> มีอินเดียด้วย อันนี้อะไรอังกฤษนะผม แล้วก็นาวิกโยธินสหรัฐเฮ้ยอันนี้สวย ไอ้นี้สวยชอบ พลทหารเรือโซเวียตอ๋อมีเรือด้วยเหรออะไรจอมพลสูงสุด <laughs> สตาลิน อันนี้อะไรนักบินหญิงตำนานใครวะมันของประเทศอะไรวะ อันนี้ทหารโซเวียตตำนานอันนี้น่าจะเป็น ฐานหญิงมันปกตินี่แหละฐานหญิงของโซเวียตนะผม sniper อันนี้ฐานราบของกองบิน101กองบิน101อันนี้อะไรเอ้าเชี่ยอะไรเนี่ยกูอ่านไม่ออก ของโซเวียตหรือเปล่าชุดเหมือนจะของโซเวียต แล้วของเยอรมันล่ะ มีอันนี้ญี่ปุ่น อันนี้อะไรฐานราบอิตาลี อันนี้อะไรญี่ปุ่น <laughs> ญี่ปุ่นผู้หญิงญี่ปุ่นอันนี้อะไรพันตีเวมักอ๋อ ของ ของอะไรอะ เวมัส อันนี้อะไรอันนี้ไม่ต้องเดานะเอลิก้าวะเนี่ยซิงเนอร์วูแมน <laughs> เอลิก้าผม อันนี้อะไรคามิกาเซ่ มันมีเครื่องบินเหรอ อันนี้ร้อยเอกเวมัส อันโอ้โหอัศวินปะเนี่ยกองกำลังเฉพาะกิจนะผม อันนี้ไม่รู้หน่วยอะไรนะแต่มันเหมือนอัศวินมากเลย อันนี้คือผู้บังคับการรถถังแวร์มัค เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเดี๋ยวเพื่อนสายใจเย็น อันนี้รถถังแวร์มาร์คน่าจะเป็นของ ลอมเมลเปล่าใช่ไหมนายพลลอมเมล เลยก็เออร์วินนี่แหละครับผมถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็ ของตัวละครนะครับผมซึ่งอยากได้อะชุดมีกา <laughs> ต้องเติมใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว ไอ้อันไหนนาวิกโยธินเนี่ย 2,000 ทองครับผม 2,000 ทองต้องเติมกี่บาท 2,000 ทอง175 2 ครั้งครับผม กูไม่มีตังค์ <laughs> เล่นเก็บเอาก็ได้ เดี๋ยวเรา เป้าหมายเรามีอะไรบ้างวะเป้าหมายทุกกัน MGC2 นี่ได้มาแล้ว อันนี้ DB28 ปรับรุ่นดูสิ อันนี้เรามีปรับรุ่นเท่าไหร่บ้างวะ อัปเกรดอัตโนมัติ โอ้ต้องใช้ทองอ่ะ เรามีปืนอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ปืนกลปืนไรเฟิล มีวิงเชสเตอร์ครับผม อันนี้ของอเมริกา M3 Gas Gun แล้วก็ MP40 มีแค่นี้เหรอ อันนี้อะไรต้นแบบ AB46 อ๋อปืนนี้ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ FG PPS PPSH แล้วปืนลูกซองผมมีอะไรบ้างอะไรเนี่ย M18 N1887 นะผม แล้วก็ลูกซอง M1912 อันนี้ Panzerfaust เฮ้ย flare gun อันนี้ปืนต่อต้านรถถังครับผม อันนี้ไม่ต้อง PTRD 41ครับผมต่อต้านรถถัง ต่อต้านรถถัง Panzerschreck อันนี้ก็ปืนต่อต้านรถถัง <laughs> อะไรเนี่ย อันนี้มี M1911 แล้วก็นัมบู41 เมาเซอร์ เฮ้ย TT33 โตกาเลฟ แล้วผมมีแค่นี้เหรอ <laughs> ไม่เป็นไรเราไปต่อสู้กันเลยดีกว่าครับผม มี deathmatch hardcore team deathmatch พร้อมกับระเบิด จุดยุทธศาสตร์ เฮ้ยลองยึดจุดยุทธศาสตร์ดิหาห้อง มีกำหนดเองเล่นกับเพื่อนก็ได้ครับผมแต่เราจะลองยุทธศาสตร์ดู หวังว่าจะหาห้องเจอนะ โอเคระหว่างหาเราก็จัดเซตรอครับผม หาเจอละ ตูนิเซียครับผม สมรภูมิแนวรบทะเลทรายผมนะ มามีกี่คนวะ อ๋อผมเป็นเยอรมันครับผมโอเคมีคนไหม มีผมมีคนเดียวอะไรวะ อันนี้อาจจะเป็นอันนี้ผมเล่น จำได้ว่ามีรถถังเลยนี่หว่า จำได้ว่ามีรถถังให้ขึ้นอ่ะ มันเอาออกเหรอ เดี๋ยวถือเป็นเซลเฟลก่อน เก็บนานมากเมื่อกี้ มีเครื่องบินเหรอเสียงว่อนเลย นี่เหรอกล่องอะไรวะ กล่องกระสุนอ๋อ เนี่ยมีเสียงเครื่องบินแต่ไม่เห็นสักลำ แคปจุดก่อน เอ้ยเพื่อนมาเหรอ อ้าวเพื่อนเริ่มมาว่ะ แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวจุดแคปอยู่ไหนเฮ้ยยิงกันแล้วยิงกันแล้ว ยิงกันแล้ว เดี๋ยวเพื่อนกูมาแล้ว เอ้า เพื่อนเราว่าเกือบ เดี๋ยวสงสัยผมต้องปรับปุ่มอะ โอ้ยใครยิงใครยิง ไม่โดนเดี๋ยว ทำไมเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเจอ sniper ยิง เพื่อนเราพวกสู้กันอยู่ เดี๋ยว ต้องปรับนอกเกมอะทำไมเดี๋ยว ผมไม่ถนัดเลยโอ้ เดี๋ยว MG42 มาก่อนยิงไม่ถนัดเลยเมื่อกี้ แล้วกูจะแคป A ยังไงเนี่ยอ๋อด้านบน โอเคไม่ได้เล่นนานนี่ฝีมือตก เดี๋ยวแคป A ก่อนแคป A เฮ้ยอ๋อยิงอัตโนมัติ ยิงอัตโนมัติ โอเค อ้าวเดี๋ยว ทำไมเลือกเป็นยิงอัตโนมัติให้กูวะ เดี๋ยวกูไม่ต้องการยิงอัตโนมัติเว้ย โอเค ยึด A แล้ว ศพใครศพกูนี่เอง จริงๆเหยียดอัตโนมัติก็ได้นะจะได้แบบไม่ต้องมา สุ่มปุ่มโก้ย แต่ว่าไม่อัตโนมัติมันยิงค้างได้ไงsniper Winchester ผมมีเซตเกียนเนี่ยมีอยู่เซตเดียวช่วยเหลือครับผม โอ้ย ยิงโดนสิเฮ้ย เนี่ยคนอื่นเลยโอ้โหหมดแม็กแม่งตาย ต้องหมดแม็กก่อนจะตายอะไรวะ โอสกิสโอกิส มันอยู่ไหน ไอ้เหี้ยกูยิงมันหมดแม็กก่อนจะตาย เฮ้ย sniper sniper โอ้ย sniper เดี๋ยวโอ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรวะ ยิงหมดแม็กกว่าจะตาย โอ้โห เดี๋ยวเราไปเสื้อเฟลกันหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนเพื่อน ซ้ำเติมมันไม่ตาย มันไม่ตาย ตายแล้ว กูสแปมไปเสื้อเฟลกูสแปมไปเสื้อเฟล นี่ฐานโซเวียต อ้าวไม่ตายไม่ตาย Why are you don't die อะไรวะ ฆ่า3ตัวแล้วตอนนี้ว้าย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  สิ่งมันM3ใกล้กันอะ ใครมันใช้แก๊สคลอรีนวะ มันอยู่ไหนเพื่อนเพื่อน มันกระสุนหมดเดี๋ยวผมขอใช้ลูกซองเดี๋ยว โอ้ reload โคตรนานอะวิ่งช้าด้วยอะถือเป็นคนหนักคนวิ่งช้า เฮ้ย โอ้โห ดูมันยัด มันเป็นซองแบบวินเชสเตอร์ โดน ให้ตายสิ เดี๋ยว reload ยังไงโอเค โอ้เสียง reload โอ้โห reload ยังเท่แต่ยิงกันกาก เดี๋ยวมาแป๊บนึง สู้จบสักที ผมแพ้ใครมันจะไปสู้ไหวว่า MG42 เลยนะเว้ย ยิงมัน1แม็กเต็มอ่ะ1แม็กเต็มจนมันตาย1แม็กเต็ม โอ้ ไม่น่าเชื่อ patch ก่อนที่ผมแบบเล่นแบบโอ้บรรพบุรุษไอ้ patch นั้นนี่คือมันแบบเสถียรอยู่แล้วนี่แหละเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ได้เล่นเป็นแบบพักใหญ่เลยเป็นปีเลยด้วยซ้ำ แล้วกลับมาเล่นนี่คือแบบ what the fuck มาเราจะมาเล่นกำหนดเองดีกว่าครับผม มีด่านอะไรบ้างเบอร์ลินฟินแลนด์คาร์โมตัน ตูนิเซียนอร์มังดีเฮ้ยนอร์มังดีคนเล่นเยอะว่ะจอยด้วย <laughs> ห้องเต็ม แต่เพลงนี่คือเพลงแบบ เพลงต้นตำรับมันเลยนั่นแหละไอเพลงนี่จำได้เลยตั้งแต่ patch นู่นละ patch ที่มันออกมาใหม่ๆเนี่ย อ๋อมีอะไรบ้างหนอ ห้องแต่ละคนมันน้อยๆอ่ะเอาเบอร์ลินก็ได้ไปตีเบอร์ลินกันดีกว่า เล่นไป hardcore ด้วยซ้ำ โอ้โห แค่เบอร์ลินก็รู้ชะตากรรมแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ขอไปทางโซเวียต เพื่อนมีอเมริกาของเราเฮ้ยพันธมิตรเว้ย เอาลืมปรับปุ่มชิบหายแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครวิ่ง เอ้ย เอ้า ถ้าอเมริกาเราอยู่ฝั่งนาซี วันดีโอ้ตะกันแก๊ส เราเป็นทหารโซเวียต อะไรเสียงเท้าเสียงเท้า เอาใครมันตายตรงนี้วะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครไอซียูเดี๋ยว นี่ ฮัลโหลโอ้โหมันโคตรนานกว่าจะตาย พูดอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องแล้วเว้ย นี่เหรอ hardcore โอ้โห โอ้โหเฟเซอร์ฟาวใช่ไหมเนี่ยมันยิงแบบนี้ โอ้โหเพื่อนเก็บไปสองเลยว่ะ เสียงอะไรเครื่องบิน bomber เหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ย เน้นหัวเน้นหัวเน้นหัวนั่นแหละ สวัสดีเพื่อนโอ้ยเยอรมันนี่หว่าเพื่อนเราเป็นเยอรมัน สวัสดีทหารอเมริกัน เฮ้ยเฮ้ยขอ โอ้โหโอ้โหกระสุนจะหมด ไอ้นี่มันกระสุนจะหมด กลับมาเล่นแก๊สน้ำตาวะไม่ใช่เด็กแก๊สคอลีน นั่นไง ไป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 โอ้โห นะเห็นเดี๋ยวกูเห็น เดี๋ยวไปเซอร์เฟลเตรียมยัดเตรียมยัดกูเข้าไม่ได้มันเดี๋ยวรอควันมันหายก่อน เฮ้ยเฮ้ยสองตัว ไม่ตายต้องอีกนัด คนเหล็กชัดๆ <laughs> คนเหล็กชัดๆถืออันนี้มันถือลูกซอง ไอคนนั้นอยู่ไหน <laughs> เกิดใหม่ เกิด ความเลยมึง เดี๋ยว ปืนกระสุนจะหมดนี่วินเชสเตอร์ เดี๋ยวปืนเลยทอมสัน ทำไมกระสุนมันน้อยๆโอ้ติด red dot ด้วยว่ะ red dot สงคราม อย่างไหนอีก อุ้ย ไม่ใช่ทอมสันนี่หว่านี่มันทอมมี่วาย โอ้โห โอ้โหชุดอะไรวะ ชุดหมวกอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันย้ายคุณจะย้ายข้างทำไมอยู่พันธมิตรนี่แหละดีแล้ว ไม่อยากอยู่อาสะ เอ้ย โอ้โห FG ไอ้นี่อีกแล้ว หมวกสัญชาติแล้ววะเวียดกงอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ใครมาเล่นแก๊สคอลีนอีกแล้ววะ ขยันดมแก๊สกันจริงๆพวกนี้ เอ้ย FG FG โอ้ โอ้โดนมันใส่ละโอ้โหโอ้เหือกูตายอีกแล้ว แล้วพี่มาดมแก๊สเลยตรงนี้วะ ไหนนั่น ตาย ไม่ตายอะไรวะ หรือว่าผมไม่ได้ตีบวก เอาไปไม่ได้ เอาไปไม่ได้ที่จะไม่ได้ตีบวก มันไม่ตายเดี๋ยวปืนกู reload ปืนกู reload อยู่ ใจเย็น อีกนี่อีกแล้ว อ๋อ เอลิก้ามันใส่หมวก เฮ้ยจ้า นะเด้อ อูราเอลิก้ามึง ตาย เรียบร้อย เอ้ากูเตียนดับ เอาพวกตีตาย โอเคผู้เล่นที่ดีที่สุดครับผม คือพวกตีตาย ยิงเอลิก้าตายด้วยสะใจ เกมจบไวโพด มันจบไวเกินอ่ะเดี๋ยวผมไปล็อบบี้ไปทำการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆก่อนมันไม่ค่อยถนัด อันนี้อะไร P47 ทำไมเลือก ไม่ค่อยถนัดปุ่มอ่ะ เดี๋ยวขอปรับ ไอ้โหลดเอาปืนก่อน ปรับรุ่น ความเสียหาย21ต่อหน่วยครับผม1 คะแนนอ่ะ130เลยเหรอ ผมมีแค่111อะ ไปดีวะ มี M3 แก๊สกัน MP40 ถูกแล้ว MP40 ก็ได้ ใช้ทีมนี้โอเค เดี๋ยวผมเดี๋ยวปืนไรเฟิลมีแล้ววะ อันนี้ปืนวีชัสเตอร์ ผมจะเก็บทองซื้อปืนอะไรดีคิดก่อน M1 Carbine ตั้ง 1,000 เลยเหรอ เดี๋ยวจะเล่นปลดเลเวลตอนนี้ผมเลเวลเท่าไหร่12เลเวลปืนต่อไปเป็นเลเวลเท่าไหร่วะ15ก็ได้ทอมมี่แล้วโอเค แต่คงอีกนาน <laughs> คงอีกนาน ไอ้ลูกซองนี่ง่อยมากกูเปลี่ยนได้ไหม ใช้ปืนพกดีกว่า ลูกซองคือแบบ ต้องยิงโดนจ่าๆเดี๋ยวมันจะตายอ่ะแต่ผมยิงไม่ค่อยแม่นอยู่แล้วลูกซองมันกระจาย เฮ้ยเดี๋ยวเราลืมปรับปุ่ม ก่อน มีโปรไฟล์ด้วยวะคืออะไร ปรับปุ่ม อันนี้มีดมันตีอัตโนมัติเหรอหรืออะไร ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ คือ โอเค การตอบสนองยานพาหนะกูไม่เห็นรถถังสักคันเลยยานพาหนะเนี่ย โอเคพร้อม คามอตันทีมเดธแมท เราจะไปนอร์มังดีกันดีกว่าครับผม ยกพลขึ้นบกครับผม ไอ้ด่านนี้มันไม่มีรถถังอยู่แล้วตอนที่ผมเล่นตอนนั้นมันไม่มีอยู่แล้วมีแต่ซากประกอบฉากเอ้ยเป็นพันธมิตรด้วย แต่ผมอยากได้เก็บตังค์ซื้อชุดฐานมีกันเลยดีกว่า 1,200 ตังค์ ไม่ใช่ทองนะ เฮลโล สวัสดีสหาย แป๊บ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 อะไร infinity อ๋อลืมมันมีนั่นอยู่มีโอ้โห โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บกูได้ระเบิด กูได้ใจ MG42 มา นี่ไงมันมีบาเรียตอนเกิดอยู่ครับผมมีหน้าละลืมไม่ได้เล่นนานลืม เป็นไงบ้าง Fire in the hole โดนเอาอีกลูกอีกลูกเพื่อน ขาดเอาอะไรวะจบแล้ว จบไว้โพด หรือผมเข้ามาในแมตช์ที่เขาเล่นแล้ว อาจจะ เดี๋ยวผมลองไปนั่นดีกว่า ผมออกไป อะไรอะคลิก อันนี้กูต้องคลิกเหรอ ไม่เป็นไรครับผม <laughs> เอ้ยลืมอีกแล้ว อันนี้อะไรเพิ่มค่าประสบการณ์เหรอ ทีมเดธแมท ก็ต่อสู้ อะไร deathmatch ฟรีสำหรับการต่อสู้ทั้งหมด ต่อสู้เพื่อมีคะแนนสูงสุด ทีม deathmatch พร้อมระเบิดไอทีม อันนี้น่าจะมีรถถังนะ ถ้าจำไม่ผิด มันจะมีบางโหมดเนี่ยที่มีรถถังนะมันไม่ใช่มีทุกโหมด อันนี้ทั้งสองทีมต่อสู้เพื่อการปกครอง น่าจะมีโหมด Tank War <laughs> สงครามรถถัง ยุทธการเยือกเย็นนะผมน่าจะอยู่ในโซเวียตเหมือนกัน เป็นพันธมิตรเว้ย น่ะมีรถจริงด้วยหรือระเบิดวะ อันนี้ระเบิดติดตั้งได้ หรือว่าต้องรถถังมันต้องเป็นเลเวลป่ะ หรือว่าอะไรหรือมันไม่ค่อยมีคนนิยมเล่นรถถังป่ะ โอเค อ๋อ โหมดวางระเบิด มีเล่นกี่คนโอ้ฝั่งมันตั้ง3คนเลยว่ะ ไป วาง the B point เอากูมาผิดที่เดี๋ยว Lost B Lost B ทางไหน B เบียด อ๋อ พูดอะไรวะ โอ้มึงจุดอย่างนี้เลยเหรอ ใช่เลยใช่เลยเสียงแบบนี้มันใช่เลย เดี๋ยวอยู่ไหน เสียงปืนวันนี้ อ๋อตายละ The bomb has planted ใช่เลย อันนี้มีแต่คนเล่นปืนเนี่ยอะไรวะ อะไรมาเดี๋ยวมีคนมามีคนมา เพื่อนไหวไหม เพื่อนไหว มีแต่เสียงแต่ไม่มีเครื่องบิน <laughs> กูได้จบแล้วเหรอ ที่ผมคุณชนะอะไรวะ ไอ้พวกนี้มันเกมเร็วจัง ถาโซเวียตหมดเลย ทำไมเกมมันจบไวจังวะ ได้หีบมาด้วยอะ thank you <laughs> งง เดี๋ยว เราไปทีมเดธแมทธรรมดาดีกว่าน่าจะหนุกทีนี้อะไรวะจบไวๆมันไม่มีใครไปอะไรเลย งง โอเคเอานี้แหละ ทีมเดธแมทนี่แหละเราจะสร้างห้องดีวะ โอเคสถานีเรือดำน้ำเรืออูไม่ใช่เรืออูดีกว่าญี่ปุ่น ไอ้ด่านนี้มันมีมันขึ้นรถ อ้าวเราเป็นเยอรมันว่ะโรสโรส อันนี้มันกำลังซ่อมอยู่ ไทยอะไรสักอย่างครับผมอันนี้เรืออูป่ะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่อันนั้นของญี่ปุ่นอันนี้เรืออูแล้วมันเยอรมันอันนี้ญี่ปุ่น ตกน้ำได้ใช่ไหม กูไม่กล้าเสี่ยง เฮ้ยเฮ้ยโซเวียตโซเวียต ชิบหายแล้วกูดัน <laughs> ลืมไปมันยังมี barrier โอเค อังโต อังโตก็น่าแท็ก อย่า ใครมันแย่งกูวะ ด้านบนด้านบนเสียง MP40 ปิ้วปิ้วปิ้ว ด้านบนด้านบน ไหน ยังไงเห็นเอาไม่ใช่ <laughs> ไหนวะ เฮ้ยนี่นี่นี่ เพื่อน เอาระเบิดไปกิน เดี๋ยว reload ด้วยกัน reload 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 โอ้สเตน มันปืนสเตน ไอ้เพื่อนช่วยกูหน่อย ใครเป็น sniper โอ้โหเป็นเซอร์เฟล อังโตไฟ contact นี่แน่ เข้าหัวเข้าหัวนี่แน่ เดี๋ยวมาซินมาซิน เอาวินเชสเตอร์โอ้ดูมันติด scope เอา เดี๋ยวโกชโยงกับพี่ โอเค reload นานอะ มากูมี snipe ละ นัดเดียวจอดหรือเปล่า เอากดผิด ลืมไปมันไม่มีปุ่มที่สอง โอ้กูตายแน่ๆโดนหนึ่งนัด โอ้ตาย โดน <laughs> กระสุนมีจำกัดต้องใช้คุ้มค่า ไม่ตาย กระสุนหมด โอเคได้ช่วยเหลือเดี๋ยว <laughs> อะไรกูจะตายเดี๋ยวหิวเลือดก่อน ลบเอาปืนกลรถยิงได้ไหม เสียงใคร reload ยัดไปยัดไป โดนมัดซิน อ๋อไอ้ด้านบน มันได้เปรียบเฮ้ย เราได้เปรียบแล้ว <laughs> มึงก็ได้เปรียบอ่ะ เสียงของเราคนเลยโคตรเหี้ยของมัดซิน มัดซิน มัดซิน โอเคได้แล้วโกยกูโกย กูได้แล้วกูโกยโอ้โหมันเกิดได้หมดเต็มเลย ดูมันยัดดูเดือดเฮ้ยเกิดกระสุน อะไร อะไรวัดซินด้วยกันวะ มาสงครามลูกเลื่อน <laughs> กูสงครามลูกเลื่อน อันนี้โอ้มันลูกซองนี้ไม่น่าเลย damage เบาๆด้านล่างอยู่ด้านล่างเฮ้ย เอ็นทากอม ไม่โดน มา กูจะเป็นเซเว่นไพเวทไลอัน มาเปิ้วปิ้วปิ้ว ว้า เฮลมีพรีด กำลังจะบอกอยู่จะเป็นเซฟวิ่งไพเวทไอไพเวทไอไลอัน โอ้อะไรปิ้วปิ้วปิ้วเดี๋ยว ไปต่อไปต่อเอ้ย ใครอยู่ไหน C3 กัดกันอะ มันแรงอะ M3 มันแรง มา เสียง reload มาซีนนี่หว่า อยู่ไหนใครมันยิง flare กัน มันอยู่กันแค่สองคนอะ ไม่มีใครย้ายไปอยู่นู้นเลยเหรอ หรือผมย้ายได้ เดี๋ยวเราต้องรอตายแล้วเกิดใหม่ เห็นละเห็นละเห็นละ อันนี้แหละมาซิน โอ้โห อังเก โอเคไปต่อ เอ้ยกล่องกระสุนลืม อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวหยิบก่อนหยิบก่อน โอ้ยเกือบ
แช่แช
เอา
่
มันตายเองกูไม่เกี่ยวมันตายเอง กระสุน ไอ ได้มาละ กูไม่เกี่ยวนะมันตายเอง โอ้ reload มา ได้มักซินแล้วกูเล็งรอเลย อุ้ย เฮ้ย flare gun ใครเนี่ย flare gun ใครเนี่ย ไม่เป็นไรมาปิ้ว เอาโดนด้วย มันน่าจะเผาได้อะปิ้ว เอาถอยถอยเอาถอย ไอ้เหี้ยโคตรเกรียน flare gun มันเกรียนว่ะ เดี๋ยวมาอีกมาอีก ปิ้ว โอ้ damage โคตรแรง มันเล่นปืนกล เดี๋ยวมันไม่ตาย นี่แน่ เอ้ยได้ว่ะ ชี่ เยอรมันหมดเลย ผมได้เพื่อนเล่นดีที่สุด <laughs> ผมได้เฉย ถึงมาซินด้วยมาซินใครไม่รู้เก็บมาใช้ ค่ากี่ตัวมาทั้งเกม ค่า6ตัว6ตัวตอนนี้ ค่าทั้งหมด8คนนะผม <laughs> พอหอมปากหอมคอ เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์ด้วยครับผมนะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับเกม World War Hero นะครับผมไม่ไหว สะใจตอนหลัง <laughs> เก็บวัคซีนใครก็ไม่รู้ไปใช้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Unser Weg ist noch nicht zu Ende, Kamerad, leg weit voran. Sieh im Wind die Fahnen vor uns wehen, sie führt die Marschkolonne an. Soldaten.